I'm on the train headed back to Indiana. The rain is forming into rivers outside. Writing down all the things that I miss. And in the letters you take form. No, I won't go back tonight
ได้ดูคลิปที่ถ่าย
with the habits of the restless me. I'm leaving all that stuff behind. We can start all over in our hometown, running free. It could be everything that we were chasing. I'm impatient just to see how you make everything fall into place. How you make everything fall into place. Oh yeah, you make everything.
อ๋อ
I'm the first one to get off at the station. There's something in the air that I can't place. And now I see a silhouette in the dark. It's like time has stood still.
ฮะ ทำไม
I'm gonna hold you tighter this time around. Now feeling like I need to escape. The world outside only made me numb. 'Cause I just wanna be here.
ไหนอะ ง่ายเกี่ยวกว่านั้นไว้อะมันจะไม่สวย
หญ้าเต็มเลย
อะ
หญ้า
ใช่เหรอ พูดเองนะ
กูบอกเลย
เฮ้ยไม่สบายแล้วขยันว่ะเมื่อวานไม่เป็นไรไม่ทำหาอะไรเลย ยิ้มหน่อยสิหน้าบึ้งจัง
ตัวหมา
แย่สิ เราจะทำยังไงให้แบบว่าวางรัง ติดเกินไป
ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือ Beach Camp บางพระชลบุรีนะคะลานกางเต็นท์ริมทะเลที่เราได้มากันวันนี้ ด้านหลังนะคะจะเป็นจุดเช็คอิน ส่วนด้านนู้นจะเป็นร้านอาหารพร้อมคาเฟ่นะคะ สามารถเดินไปสั่งได้เลย นะจ๊ะราคา 200 บาทต่อคนต่อคืน ค่าไฟคิดเต็นท์ละ 50 บาทนะคะ จ่าย 200 นะจะได้วิวอย่างเงี้ย สวยมาก วันนี้มี พี่ๆมาหลายเต็นท์อยู่นะคะ มาเรื่อยๆ แคมป์คาร์ก็มา บรรยากาศดีมาก ต้องมาซ้ำแล้วแหละ ไปดูเต็นท์เรากัน เราเอาน้องมาขึ้นบ้านใหม่ มาลองรับลมทะเลบ้าง ว่าจะไหวหรือเปล่า รายละเอียดร้านยังไงเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ว่าเสียงอาจจะมีแปลกๆไปหน่อย เพราะว่า ไม่สบายไปทริปที่แล้วมา เย็นเกินอากาศหนาวเกินไป ไข้เลยจ้ะไข้กิน ที่นี่บริการดีนะคะ คุณลุงกับคุณป้าน่ารักมาก
ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ จุดนี้จะเป็น ลานจอดรถนอนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ช่วงวันธรรมดาเนี่ย เราสามารถจอดตรงนี้ได้เลย ถ้าลูกค้าไม่มี แวะดูมุมล้างจานก่อน จะมีแรงมาก 2 จุดนะคะ น้ำแรงทุกจุด มีน้ำยาล้างจานให้ มีฟองน้ำให้นะคะ จุดเนี้ยจะอยู่ติดกับห้องน้ำชายและหญิง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แต่เหมือนจะมีคนอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ เดินเข้ามา นี่ อ่างล้างหน้าพร้อมกระจก
มีคนปะไม่มีใช่ไหมเข้าได้
ไม่มีห้องน้ำมีทั้งหมด5ห้องนะคะ
อันนี้เป็น
เป็นห้องสุขา3ห้อง สะอาด ห้องอาบน้ำ2ห้องนะคะ
ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไร เราอาบน้ำเย็นได้ ห้องน้ำผู้ชายไปดูปะ
ก็ได้ไม่มีคน อนุญาตจอดไม่มีใครมั้ง
เหมือนกันเลยนะคะ จะมีอ่างล้างหน้า มีทิชชู่ให้ ห้องน้ำผู้ชายจะสุขามี2ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำอีก1ห้อง พร้อมโถฉี่นะคะ แต่ว่าด้านเนี้ย ห้องสุขาเนี่ยสามารถอาบน้ำได้เลยทั้ง2ห้อง
อ๋อเป็นรวม
ใช่
ศึกษากับอาบน้ำ
ไม่มีน้ำอุ่นเหมือนกัน
ด้านนอกก็จอดรถได้เหมือนกันนะ
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ อยากเล่นน้ำเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าน้ำเย็นหรือเปล่า เป็นไง วิวหลักล้านปะ สวยมาก มากางเต็นท์แต่แบบว่าได้เล่นน้ำด้วย พี่เขาจะเล่นเซิร์ฟอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องราคาเราไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งเพจไว้ให้อีกทีนึง แล้วก็ใครสนใจก็สอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ Beach Camp บางพระชลบุรี น้ำเย็นมาก น้ำเย็นจริง อยู่นานไม่ได้นะเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ รายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปของเรา แล้วก็ จะแปะลิงก์ของ Beach Camp ไว้ให้สำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากจะมานะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อน บ๊ายบาย
เที่ยวกระจุยไปกับพวกเรา ออกเดินทางมาไปกางเต็นท์จะพาไปพบธรรมชาติที่สวยงามไปกับพวกเราเที่ยวกระจุย ทำอาหารยามเย็นกับบรรยากาศซึมป่าริมเขาที่สวยงาม กับคุยกับคนรู้ใจ กับพวกเราเที่ยวกระจุย กระจุยมาจุย เพราะจุดหมายเราคือความสุขไปแคมปิ้งกัน กลางคืนเทียนจุดไฟ เพลงดังคนร้องตามเพราะจุดหมายเราคือความสุขไปแคมปิ้งกัน กลางคืนเทียนจุดไฟ เพลงดังคนร้องตามทำอาหารยามเย็นกับบรรยากาศซิมป่าริมเขาที่สวยงาม กับคุยกับคนรู้ใจ กับพวกเราเที่ยวกระจุยลมก็เย็นอากาศก็ดีไม่มีเรื่องให้ใจเหนื่อยหน่าย ทุกเรื่องหนักใจปล่อยไปชั่วคราวใช้ชีวิตเรียบง่ายชั่วแค่วัน
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วใครกิน
<laughs> เสียงเปลี่ยนนะ
ไม่ไหว
<laughs> บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
ลมก็เย็นอากาศก็ดีไม่มีเรื่องให้ใจเหนื่อยหน่าย ทุกเรื่องหนักใจปล่อยไปชั่วคราวใช้ชีวิตเรียบง่ายชั่วแค่วัน ทำอาหารยามเย็นกับบรรยากาศซึ่งป่าริมเขาที่สวยงาม กับคุยกับคนรู้ใจ กับพวกเราเที่ยวกระจุย